สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำจิ้มหวานหรือน้ำจิ้มอเนกประสงค์ เอาไว้จิ้มของทอดต่างๆนะคะ ลูกชิ้นทอดไก่ทอดประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีน้ำตาล น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู กระเทียมดองใช้ทั้งเนื้อและน้ำนะคะ พริกจินดาแดง พริกชี้ฟ้าแดง เกลือ แป้งมัน กระเทียมจีน ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ กระเทียมดองเราจะใช้ทั้งหัวและน้ำนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งสักหน่อยนะ เวลานำไปปั่นก็จะได้ปั่นง่ายนะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปปั่นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำทุกอย่างลงในโถปั่นเลยค่ะ กระเทียมดองค่ะ กระเทียมจีนค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ พริกจินดาค่ะ พริกให้เรานำไปล้างน้ำก่อนนะคะ เกลือค่ะ แป้งมันค่ะ เราจะใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำเปล่าค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่ะ เราก็จะปั่นให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับละเอียดยิบเลยนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ นำไปตั้งไฟค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำมาตั้งไฟนะคะ ตั้งให้เดือดเลยนะ เราก็จะคนไม่หยุดนะ เพราะว่าเราใส่แป้งมันลงไปแล้วนะ เราก็จะคนไม่หยุด คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแป้งมันเขาสุกก็จะใสเองนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะใสเองนะ ตอนนี้แป้งมันเขายังไม่สุก ก็ยังดูขุ่นๆอยู่นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ในการเคี่ยวนะค่ะ เราก็ตั้งมาสักพักนึงแล้วนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะ เขาก็จะข้นประมาณนี้นะคะ เราก็จะเคี่ยวไปจนกว่าเขาจะเดือดนะคะ เนี่ยเขาก็เริ่มแล้วนะ เริ่มข้นเริ่มเหนียวแล้วนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ ค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้นะคะ เราจะเคี่ยวไปสักห้านาทีนะคะ พอเขาเดือดแบบนี้นะ เราก็จะเคี่ยวต่ออีกสักห้านาทีค่ะ แล้วคนเบาๆแบบนี้นะคะ เคี่ยวต่อสักห้านาที ค่ะ หลังจากครบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำจิ้มเหนียวข้นประมาณนี้นะ ค่ะ จากนั้นพักไว้ให้เย็นค่ะ เรียบร้อยค่ะ พักไว้ให้เย็นค่ะ จากน้ำจิ้มเย็นแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ความเหนียวข้นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เย็นแล้วนะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ เราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ เป็นเดือนสองเดือนได้เลยนะคะ เราสามารถชิมได้นะ ก่อนที่เราเอ่อปรุงอ่ะ เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ ขาดเค็มขาดหวานเราสามารถเติมได้นะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะชิมค่ะ ชิมคู่กับไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดกระเทียมนะ รสชาติพอดีเลยค่ะ หวานเค็มกำลังพอดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มหวานหรือน้ำจิ้มอเนกประสงค์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้ทานคู่กับลูกชิ้นทอดไก่ทอดหรือของทอดต่างๆนะคะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ